จะถามว่า อวัยวะของคนเราเนี่ย ซีกซ้ายกับซีกขวาเนี่ยมันเท่ากันไหม บางคนคิดว่าเท่า แต่ จริงๆแล้วมันไม่เท่ากันนะ ลองดูให้ดีสิ พิสูจน์ได้ไอ้เท่าหรือไม่เท่าเนี่ย เรายังเคยเห็นเลยบางคนเนี่ย ตาอีกข้างหนึ่งชั้นเดียวอีกข้างหนึ่งสองชั้น มันแปลกแต่มันจริง แต่ บางอย่างนะอย่างเช่น หัวใจของคนเราเนี่ยจะอยู่ค่อนมาทางข้างซ้าย ตับจะค่อนไปทางข้างขวาใช่ไหมมันก็ไม่ได้ตรงไม่ได้เท่ากัน ส่วนสมองซีกซ้ายและขวาถึงรูปร่างจะคล้ายกันแต่กลับมีขนาดไม่เท่ากันสมองของคนก็ไม่เท่ากัน และหน้าที่ของมันก็ยังแตกต่างกันด้วย และมีอวัยวะ บางอย่าง คือยังทำงานไม่เหมือนกันเลย คือสมองเนี่ย แบ่งหน้าที่กันทำงานซีกซ้ายก็ทำอีกอย่างหนึ่งซีกขวาก็ทำอีกอย่างหนึ่ง สรุปแล้ว ร่างกาย มัน ไม่ได้สมดุลกันนะ ไอ้บางคนเนี่ยเดินเหมือนเอียงไปเอียงมา ใช่ไหมไหล่เอียง กระเท่เล่อย่างนั้นบางทีขาเขาเนี่ยสั้นไปข้างหนึ่ง แต่ที่ประหลาดนี่ เคย ไปทาง เส้น แกลงระยองนี่ แล้วก็เห็น ผู้ชายนะขับมอเตอร์ไซค์ หน้าเอียงไปข้างหนึ่งอะ ยังแปลกใจเลยว่า เขาไปได้อย่างไร แล้วก็เลยมาคิดถึงเรื่องนี้ เพราะว่าคนเรา มันไม่เท่ากันมันเอียงกันได้ ไหล่เอียงตาเอียง เดินตัวเอียง นี่ เป็นความมหัศจรรย์เหมือนกันนะที่ร่างกายมนุษย์ไม่เท่ากัน ทั้งซ้ายและขวา